พี่ภูมิ อ้าวพี่ภูมิ
เอ้าน้องจ้า
อ้าวพี่ภูมิสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ภูมิมาทำอะไรเหรอคะ
อ๋อพี่มาซื้อผัก
อุ้ยหนูสงสารหนูสงสัยมากเลยอะค่ะเพื่อน
แล้วทำไมอ่ะ
เพื่อนมันถามว่าทำไมบางคนต้องกินผักบางคนไม่กินผักด้วยอะค่ะ
โอ้ผักมีประโยชน์มากเลยนะช่วยให้ขับถ่ายด้วยมีใยอาหารสูง
แล้วแน่ใจเหรอว่าทุกคนเขาต้องกิน
ใช่มันไม่ทุกคนหรอก
ไอ้บ้างหนูไม่เชื่อ
อ้าวไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อใช่ไหม
ผักไม่เห็นอร่อย ไม่เชื่อ
เราไปถามกันเลยไหม
เอาไหมล่ะ
เอา
ไปงั้นไปถามกันเลยดีกว่า
ป่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ภูมิวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันคะ
มหาลัยรังสิตครับ
เฮ้ยมหาลัยรังสิตอยากเรียนมากวันนี้
ป่ะ
นินจาอยากจะมาสำรวจว่าเด็กมหาลัยรังสิตเนี่ยเขากินผักกันหรือเปล่า
อืม
กินกับไม่กินดูซิว่า
อันไหนจะเยอะกว่ากัน
ใช่งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าโอเคค่ะป่า
เราไปดูกันเลยดีกว่า อ่ะ
พี่บูมคะ
ครับ
เราไปหาคนที่ไหนดีเอ่ย
เป็นเกย์วะเนี่ย
แถวนี้แหละไม่ต้องไปยากหรอกอ่า
แถวนี้เหรอ ไหนลองมองหาดูดิอืมอ่านั่นไง
ร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านไหนวะ
เราไปสัมภาษณ์เขาไหมโอเคค่ะ
ได้ได้คนนี้ได้ไป
อ๋อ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 
ขอโทษนะครับสวัสดีคร
อ๋อสวัสัดีครับ
บ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อกันครับผมอะ
ชื่อการเหรอครับคณะอะไรครับ
บริหารธุรกิจครับ
อยู่ปีไหนแล้วครับ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเหรอครับ
เออ
ปีหนึ่งเองเหรอครับ
อย่าอย่า ปีหนึ่งปีหนึ่ง
ที่หนึ่งเหรอ
อ๋อ
ปีหนึ่ง
อ๋อแล้วแล้วคนนี้นะคะ
ครับแล้วคนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อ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 โจครับ
ชื่อโจเหรอครับคณะอะไรครับ
ค่ะ
คณะคณะคณะบริหารธุรกิจ
บริหารเหมือนกันเหรอครับ
ครับครับ
ครับ
อยู่ปีไหนครับ
อยู่อยู่ปีหนึ่งครับ
บริหารนี่หน้าตาดีขนาดนี้ก็ต้องบริหารดิ
อ่าหน้าเด็กนะครับปีหนึ่ง
เออ
วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์เรื่องกินผักหรือไม่กินผักเพราะว่าอะไรถึงกินแล้วไม่กิน
อ๋อ
งง
งงงง
งง
อ่ะ
คุณกินผักไหมคะ
อ่ะ
กินครับ
กินเหรอเพราะอะไรครับ
ก็ก็ปกติก็กินนะครับ
เพราะมันมีประโยชน์หรือเปล่าครับ
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนตอบดี
อยากกินก็กินนะ
อ๋ออยากกินก็กินนะครับอ่าแล้วคนเนี้ยครับ
อ๋อ เอางั้นงั้นผักคนนี้ดีกว่าค่ะ
ๆกินกินนักบอลไงต้องกินเยอะๆในกล้ามใหญ่นะ
โอ้ใหญ่แค่นี้เองเหรอครับอ๋อ
อ้าว
นี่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 
เอ้ยโอ้ยเดี๋ยวหูเยอะ
โอ้โอ้ตั้ง
นี่
นะเนี่ย
ตั้งแค่นี้เลยนะครับเนี่ย
เออ แค่นี้เลย
ไหนลองกินอันนี้ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
บ้าตลกนะเนี่ย
อ่า ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ
ชื่ออะไรกันครับ
ย่านค่ะ
อยู่คณะอะไรครับ
นิเทศศาสตร์ พี อาร์ ค่ะ
อ๋อปีไหนแล้วครับ
ปีสองค่ะ
ปีสองครับแล้วอีกคนล่ะครับ
นี่ค่ะ
นิเทศศาสตร์เหมือนกันเรียนโฆษณา
อ๋อแล้วปีสองเหมือนกันใช่ไหมครับ
อ๋อ
วันนี้ผมจะมาถามพี่ว่าพี่ชอบกินผักหรือไม่ชอบกินผักเพราะอะไรครับ
ชอบค่ะมันอร่อยดีค่ะ
มันอร่อยดีใช่ไหมครับครับอีกคนหนึ่งครับ
ค่ะ
กินเป็นบางอย่าง
บางอย่างนะครับทำไมครับไม่ค่อยชอบเหรอครับ
อย่าง อย่างเช่นอย่างไม่ชอบ
คะน้าไม่ชอบ
อ๋อ
ชอบกินอะไรบ้างอย่างเช่น
ขมเหม็นด้วย ผักบุ้ง
ผักบุ้งอ๋อค่ะ
อ่าผักบุ้งนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อวิโรจน์ครับ
ปกติลุงชอบกินผักไหมครับ
กินครับชอบทานครับ
เพราะอะไรครับ
ก็ ผักมีประโยชน์ครับ
มัน ครับหลายๆอย่างเลยใช่ไหมครับชอบกินแบบผักอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ
อย่างเช่นอะไรบ้าง
ผัก ผักที่ชอบเลยก็จะเป็นพวกผักคะน้าครับ
ผักคะน้าครับ
กับผักบุ้งครับ
อ๋อผักบุ้งมีประโยชน์มากนะครับผม
ครับผม
ของผมผมก็ชอบกินผักเหมือนกันครับ
ครับ
แต่หนูไม่ชอบอ่ะ ไม่มันมันขมอ่ะ
แต่มันมีประโยชน์มากเลยนะเนี่ยลุงเขายังกินเลย หัดกินผักซะบ้างนะเราอ่ะ
กินแล้วสวยบ้าหนูก็จะกิน
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออิงค่ะ
อยู่คณะอะไรครับ
ศิลปศาสตร์ค่ะ
ปีไหนครับ
ปีหนึ่งค่ะ
ครับอ๋อนี่คนนะครับ
ชื่อหญิงค่ะศิลปศาสตร์เหมือนกันปีหนึ่ง
อ๋อโอเคครับผมจะมาถามว่าพี่ชอบกินผักกันหรือเปล่า
ไม่ชอบค่ะ
อ๋อเพราะอะไรอะครับ
<laughs> มันขม
มันขม
ใช่มันติดฟันเพราะเป็นคนดัดฟันไม่ชอบแงะ
อ๋อแต่ผัก
เฮ้ยพี่เหมือนเหมือนหนูเลยหนูก็ไม่ชอบกิน
นิ่มๆหวานๆก็มีนะ
ใช่ไหม
นี่เรามาอยู่ด้วยกันได้ได้ได้
เฮ้ย มันต้องกินผักมีประโยชน์
เฮ้ยแต่มันมันขมใช่ไหมพี่เนาะอืม
ใช่ มันติดฟัน
อ๋อครับ
ใช่
ใช่ค่ะตอนที่ดัดฟันขี้เกียจแงะ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่หนูก็ดัดฟันเนาะ
ฮะ
เข้าข้างกันครับครับอีกคนนะครับ
แล้วดูพี่คนนี้
ชอบกินค่ะ
ชอบกินครับ
มีประโยชน์
ใช่ไหมครับ
ใช่มีประโยชน์
โอ้โหสุดยอดครับมันต้องกินผักเลยครับ
อ่างั้นขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับคร
คัรับ
บ พี่ชื่ออะไรครับ
ภูมิครับ
อยู่คณะอะไรครับ
ทันตแพทย์
ปีไหนครับ
ปีสอง
อ๋อครับแล้วพี่คนนะครับ
เหมือนกันครับ
ครับ
อยู่
ปีปีไหนครับ
ปีสองกันครับ
แล้วพี่ล่ะคะ
ชื่อเตอร์ครับคณะทันตแพทย์ปีสอง
อ๋อ
ค่ะ
คือผมจะถามพวกพี่ว่าพี่ชอบกินผักกันหรือเปล่าครับเพราะอะไร
เอ่อชอบครับ
ชอบครับ
แล้วพี่ล่ะคะ
พี่ชอบไหมครับ
ชอบครับชอบ
ชอบหมดเลยเพราะอะไรคะ
อ่าเห็นไหมชอบหมดเลย
อุ้ยอะไรไม่เคยชอบมาไม่เคยไม่ชอบบ้างอ่ะ
ผักมีประโยชน์ไง
มีประโยชน์
มันไม่ขมหรอพี่
ใช่
มันผัดก็อร่อยแล้ว
ใช่ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
สรุปผลสำรวจพบว่าคนส่วนใหญ่นิยมกินผักมากกว่าคนไม่กินผัก อย่างไรก็ตามผักนั้นมีประโยชน์ ถ้าอยากมีสุขภาพที่ดีเราควรกินผักให้ครบห้าสีนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าผักทั้งห้าสีมีอะไรกันบ้าง
ผักสีเขียวเป็นสีแรกที่ทุกคนจะนึกถึงเมื่อพูดถึงผัก สารที่ให้สีเขียวในผักก็คือคลอโรฟิลล์ นอกจากนี้ยังมีสารประกอบอื่น ๆ ที่มีคุณสมบัติส่งเสริมสุขภาพ เช่น ลูทีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดการเกิดความเสื่อมของจอประสาทตา เป็นต้น ผักสีส้ม ในกลุ่มสีนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระหลายตัวด้วยกัน ตัวสำคัญสำคัญก็เช่น เบต้าแคโรทีน ฟลาโวนอยด์ วิตามินซี ซึ่งช่วยดูแลรักษาสุขภาพและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเรา และลดโอกาสการเกิดมะเร็ง กระตุ้นการกำจัดเซลล์มะเร็งของร่างกาย ผักสีแดง สารตัวเลื่องชื่อในกลุ่มนี้ก็คือไลโคปีน เพราะมีการค้นพบว่าช่วยลดการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากของผู้ชายได้ และลดปริมาณไขมัน แอล ดี แอล ในเลือด นอกจากนี้อาหารสีแดงยังช่วยดูแลสุขภาพหัวใจ หลอดเลือด และระบบทางเดินปัสสาวะ ลดความเสี่ยงจากการเกิดมะเร็ง ผักสีม่วง ในผักกลุ่มนี้มีสารแอนโทไซยานิน ช่วยปกป้องผักผลไม้จากการทำลายของรังสีอัลตราไวโอเลต เลยทำให้มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้ผนังหลอดเลือด ช่วยชะลอการเกิดการอุดตันในเส้นเลือด และโรคหลอดเลือดหัวใจแข็งตัว ผักสีขาว ผักในกลุ่มนี้มีหลายชนิดและเป็นที่สนใจของนักวิจัย เพราะมีประโยชน์ในหลาย ๆ ด้าน เช่น แอปเปิ้ล ฝรั่ง หอมหัวใหญ่ กระเทียมมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความเสียหายของเซลล์และอวัยวะในร่างกาย ขิงและข่า มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ช่วยดูแลความดันเลือด และป้องกันโรคหัวใจหลอดเลือดอุดตัน